ปลากระป๋องตราแม่ครัวใหญ่ อีบอกให้ว่าหรอยได้ทุกที่ มื้อเช้าและมื้อเที่ยงมื้อค่ำ หรอยได้ทุกคำและจริงๆ นะนี่ มื้อดึกก็ยังหรอยได้ มื้อไหนๆ ก็ยังหรอยได้ พี่หนุ่มอีบอกให้ว่าหรอยได้ทุกที่ มาแล้วครับพี่น้องชาวใต้ แม่ครัวใหญ่ปลากระป๋องอย่างดี ในห้างร้านชำก็วางขาย พี่น้องซื้อง่ายเลือกกันได้ทุกที่ ราคาแสนถูกไม่แพง รสชาติไม่ต้องมาแหลง ชาติหรอยอย่างแรง ต้องแม่ครัวใหญ่นะสิ เปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่กับปลากระป๋องตราแม่ครัวใหญ่ สัญลักษณ์ปลาซาดีนสวมมงกุฎ อร่อยสมคำร่ำลือ มาตรฐานการผลิต ได้รับเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้อง ราคาก็แสนประหยัด ติดต่อสั่งซื้อที่พี่หนุ่มนครเหนือ ตัวแทนจำหน่ายทั่วทั้งภาคใต้ ร้านค้าใดต้องการสินค้าของเรานำไปขายในราคาพิเศษ ติดต่อได้ที่ 091 810 0834 และที่สถานีที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้อง
รสชาติไม่ต้องมาแหลง ชาติหรอยอย่างแรง ต้องแม่ครัวใหญ่นะสิ